เหนื่อยไหมแม่เหนื่อยไหม น้ำหน่อยกินน้ำหน่อย จ๋า ว่าไงอะแม่ ฮะ ลองเสียงโอเคโอเค อย่าเรียกงี้ใจหาย เอามาให้โยกย้ายกันต่อไปก่อน อะไรนะอะไรนะเขาว่าไงนะ หอมแล้วจะให้ตังค์ ให้เท่าไหร่ เอาละเกิดการคุยข้ามกำแพงเกิดขึ้นแล้ว ใช่ได้เท่าไหร่จะส่งแม่ไปหอมธุรกิจทางครอบครัว ขอบคุณครับ ไม่ลืมหรอกตามเมืองพิจิตรอ่ะ ขอบคุณครับ ฮะ ขอบคุณครับ ว่าไงล่ะพี่ เดี๋ยวรอคุณแม่ด้วยก่อนนะ รอแม่อยู่ เอาถ่ายยายหน่อยดิ โอเค ขอบคุณจ้ะจับไม่ปล่อยไม่ปล่อยเมื่อไหร่เขารอถ่ายรูปอยู่เนี่ย ฮะ นั่นแหละวันนี้ได้เจอกันแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกแป๊บนึง ครั้งที่สองนะเดี๋ยวมี3 4 5 6 7 8 45วันที่15มาอีกโอเคมานะ นี่จ้ะจ้ะจ้ะ คนละหมู่บ้านกันโอเคเดี๋ยวว่ากันส่งจดหมายไปหา ฮะ ก็เป็น signature ไม่จบไม่จบจบไม่ได้หรอก ไม่ค่อยได้ แล้วเมื่อไหร่จะกลับไปนั่งกันเนี่ย ฮะ
ไล่แล้ว
จือบ่อนานๆหน่อยก็เพลงมันแค่3 นาที อ๋อขยับนานๆหน่อย ใช่ใช่ใช่ ใช่งานตรุษจีนนั่นแหละใช่แม่กลับไปนั่งก่อนเริ่มเมื่อยแล้วรู้สึกได้เลย เนี่ยเริ่มเดาออกแล้วว่าแม่เมื่อยแม่นั่งก่อน เนี่ยยืนนานเดี๋ยวปวดขาเป็นห่วง ไม่เคยใส่ชุดเขียวทีมเดียวกันหรือเปล่า ขอบคุณครับ แม่ไปตักไข่กันยังเนี่ย ฮะไข่เป็ดหรือไข่ไก่ ไข่คน อ๋อคนอย่างนี้ไงเขาเรียกคนไข่เดี๋ยวพูดไข่คนติแหม่ โอ้โห มันขนลุก ขอบคุณครับ ใครขำ ขำได้หมดปอดมาก ขอบคุณครับไข่คนพูดคำว่าคนไข่ดีกว่า นะ ขอบคุณครับแม่ ต้องไปต่อนิ้วด้วยเหรอแม่ ไม่เป็นไร ไม่พอใส่ แต่มันจะร้องเพลงไม่ได้ <laughs> ไปต่อนิ้วอ่ะ สรุปไข่คนนะแม่นะ โอ้โห ได้แล้วมันตักยังไงวะเนี่ย ช้อนขึ้นมา เอาเป็นว่าอย่าไปนึกภาพเลยแล้วกัน นะ เป็นไข่พลาสติกธรรมดานี่แหละเนาะ ร้องเพลงดีกว่าก่อนที่ทุกคนจะจินตนาการไปไกลกว่านี้ วนกลับมาเรื่องแต่งงานก่อน จนนาทีสุดท้ายยอมมายอมให้ประจานตะโกนก้องร้องอ่านจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ จ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยอันหน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เฉยทำตีลูกเสือสุมาเออยังเคยโถ่ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมมายอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องหาจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ